สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ God GPS-Trend line นะครับวันนี้นะครับก็จะมาเข้าออเดอร์นะครับแบบแบบเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่าอ่านแท่งเทียนอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะครับ คือผมก็กำลัง backtest อยู่เทคนิคนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามัน work ยังไงนะครับ ก็จะเอามาเผยแพร่นะครับ ในตอนถัดไปนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้เป็นคลิปการเข้าออเดอร์นะครับ ให้ดูนะครับ ว่าการเข้าออเดอร์แบบ ไม่ใช้อะไรเลยนะครับ ก็คือว่าดูแท่งเทียนนะครับ แล้วก็หาแนวรับแนวต้านอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับ